สวัสดีค่ะ ดิฉันรัสลินแสนทองค่ะ เทวีมหาอินเตอร์เนชั่นแนล
ค่ะ ดิฉันดวงชีวันปานนำพันธ์นะคะ เทวีศรีสมุทรสาครนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่วันนี้นะคะ ท่านหม่อมราชวงศ์ปณิธานจรูญโรจน์นะคะ ได้ให้เกียรติมอบรางวัล อ่า แก่พวกเราทั้งสองคนนะคะ
กับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านในการทำคุณงามความดี
ใช่ ค่ะ ค่ะ
กับประเทศชาติบ้านเมืองของเรา
ค่ะ
หลากหลายอาชีพด้วยกันค่ะ นอกจากจะมีผู้ที่มีชื่อเสียงต่างๆมากมายนะคะ
ใช่ค่ะ ขออนุญาต อ่า สอบถามความรู้สึกของท่านหน่อยได้ไหมคะว่าวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง
ครับ ก็เอ่อ
ค่ะ
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้รับเกียรติให้มามอบรางวัลต่างๆนะครับ
ค่ะ
สาขาต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อรู้สึกว่าเอ่อที่มารับเนี่ยส่งคุณค่าทุกคน
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับก็ยินดีมากครับยินดีมากครับ
ท่านก็ดู smart มากเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเป็นเกียรติจับใจมากๆนะคะ
ครับ
เพราะว่าทั้งชีวิตของดวงชีวันตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นนางงามเนี่ย ก็เป็นจิตอาสามาตลอด
ค่ะ
อ่า พร้อมกับ อ่า มาดามรัสลินด้วย
ค่ะ แล้วก็วันที่
นะคะ
สิบเจ็ด ที่จะถึงนะคะ มาดามรัสลินได้สละทรัพย์ส่วนตัวนะคะ หนึ่งแสนบาท เพื่อไปมอบให้
อืม
กระชากค่ะ
สภากาชาดไทยช่วยเหลือคนที่กำลัง
อนุโมทนาบุญด้วยครับก็ยินดีด้วยอนุโมทนาบุญเลยครับครับ
โดนน้ำท่วมในตอนนี้ค่ะ นอกจากรัฐ นอกจากรัฐบาลจะช่วยแล้ว อยากจะให้ประชาชนผู้ที่พอเพียงแล้วก็พอมีอันจะกินนิดหน่อยนะคะ
ใช่ ใช่
ก็ช่วยสละ
ให้มาช่วยช่วยกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
รัสลินไม่ได้ช่วยเป็นคนรวยนะคะ แต่ว่าเห็นคนที่ลำบากแล้วเรา
อย่างน้อยก็คนไทยด้วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ลำบากมากตอนนี้
ครับ
ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะ
ครับยินดีครับหวังว่าปีหน้า
ได้
เรา
ค่ะ
เจอเราจะเจอกันอีกแน่นอนค่ะ
คงได้เจอกันอีก ครับ
มีโอกาสมาดามรัสลินจะทักทายไปที่ท่าน
ครับผม ยินดีครับยินดีครับยินดีครับครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ